เมื่อกี้ก็จัดมุมนี้ หรือ ไม้จากที่อื่นแล้วก็มาจัด ก็เริ่มต้นก็เอาตอไม้เนี่ยมาใส่ลงไป เนี่ยมาเอาตอไม้มาวาง เนี่ยมองไม่เห็นตอไม้แล้วครับตอนนี้ คือเอาสับปะรดสีเตเลนเซีย เอ็กเมีย หรือว่าโอเวนเบอร์เจียมาวางไว้เนี่ยก็มัดไว้ตอไม้นะครับเนี่ย มาใส่ ก็ มันดูฝนละ การที่เอาสับปะรดสีหรือว่า โบมิเลียสทิเลนเซียอารมณ์พวกนี้มาปลูกเนี่ย มันดีนิดหนึ่งเพราะไม้พวกนี้มันเป็นไม้อากาศ พอเป็นไม้อากาศปุ๊บเนี่ยเหมือนกล้วยไม้เหมือนกันเป็นไม้อากาศเราไม่ต้องมีเครื่องปลูกมันหรอกครับเข้ามาแปะ กับต้นไม้หรือว่าไม้หรือว่าแขวนไว้เฉยๆมันก็ออกราก เพราะไปเป็นไม้อากาศ มันไม้อิงอาศัยกับ วัตถุอื่นเช่นหิน ผิวดิน หรือว่าต้นไม้ กิ่งไม้อะไรทุกอย่างอ่ะมันเป็นแบบนี้ เลยผมก็เอามาจัดเพื่อต้องการที่จะ ให้มันขึ้นในช่วงนี้ เพราะช่วงนี้เนี่ยมันฤดูฝนนะมันเหมาะที่จะ จัดไม้อากาศนะครับมันจะออกรากเร็วเนี่ยพวกเนี้ยผมก็มาวางเนี่ยมัดไว้เลยครับเนี่ยมัดไว้กับ กิ่งไอ้หมาก เนี่ยพวกนี้ก็มามันมีโอ่งอยู่โอ่งแปดเหลี่ยม ผมก็ ตัดกระจกมาวางให้มันใสแล้วสับปะรดสีกระถางมาวางให้มันสวยงาม เนี่ยนี่ก็แปะให้สับปะรดสีนะครับเนี่ยพวก เอ็กเมีย แล้วก็พวกมินิไม้มินิต่างๆบูมิเลียนเล็กๆไอ้นีโอเล็กๆมินินีโอมินิเนี่ยพวกเนี้ยเอามาวางต่อไปมันจะเป็นพวงสวยงาม ไอ้นี่ก็ทินเลนเซีย อันนี้ก็ทินเลนเซียไอ้นี่พวกนีโอตระกูลเสือเป็นกอแล้วผมเอามามัดไว้ นี่อันนี้ก็พวกตระกูลเสือเหมือนกันแต่ด่างหายแล้ว เอามาวางไว้ ก็เนี่ยประมาณเนี้ยครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะดูฝนอ่ะ ก็เอาอะไรเนี่ยอันนี้บอล เพื่อนให้มาแล้วก็มาวางแปะไว้เนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยก็สวยงามนะครับ นาทีนี้เราอย่าไปต้อง คิดมากครับทำไป เอาไว้เรามีความสุข แล้วก็เราชอบแบบไหนจัดองค์ประกอบเนี่ยผมมาเนี่ยจัดองค์ประกอบเป็นสวนแนวตั้งหน่อยหนึ่ง คือให้มันเป็นฉากหลัง ก้างรั้วบางรั้วไม่ได้เห็นปูนไม่ได้เห็นเหล็กพวกเนี้ยเราก็ทำเป็นสวนตั้งวางไว้แบบนี้ เอาโอ่งบ้างเราสะสมโอ่งเอาโอ่งเป็นส่วนหนึ่ง ของสิ่งแวดล้อม อันนี้ก็มัดนู่นมัดโอ้โหทุกอย่างมันก็เนี่ยแบบนี้ดูรวมๆครับ เนี่ยดูรวมๆ พวกนี้ก็ ไอ้นี่ผมก็เอาไว้นั่นมาปลูก พวก ต้นไทร เนี่ยต้นไทรแล้วก็เอาสับปะรดสีติเลนเซียไปแปะแปะไว้เนี่ยก็สวยนะครับเห็นไหมผมแปะแปะไว้ ติเลนเซียเนี่ยไปมัดไว้กับต้นไทรแต่เราพยายามก็ตัดรากบ่อยๆนะครับ รากมันอยู่ในกระถางก็จริงแต่มันก็ ลงไปในดินบ้างเราก็พยายามตัดแม่มันลงดิน เพราะวันก่อนเนี่ยผมมีต้นไทรอยู่ เอามาจากเชียงใหม่มหาลัยเชียงใหม่อะครับ แล้วเอามาปักไว้หลังจากนั้นนะมันใหญ่ประมาณเกือบ6 คูณ 6 ตารางเมตรอ่ะ ผมจ้างคนตัด3 วันอ่ะหมื่นกว่าบาทกว่ามันจะออกหมด เนี่ย อันนี้ก็มาวางเอาจับรถสีมาวางเพื่อต้องการให้มันสีสันแล้วไม่ให้โอ่งมันโดดเราก็มาวางไว้ ตรงนี้ก็เหมือนกันมาวางไว้ เอาไม้อ่อนมาวางแล้วมันโดดมันจะขาววกมันจะไม่สวย เลยผมก็ เอาสับปะรดสีติเลนเซียอะไรเนี่ยมาวางมาจัดอากาเว่บ้างมาปลูกเนี่ย พวก อะไรอะไม่ใช่มอนเตล่าเนี่ย อะไรลืมชื่อเฉยเลย <laughs> วันนี้อะไรก็ไม่รู้ฟิโลเดนดอนนะหูช้างอันนี้เนี่ยมา มัดไว้ มันก็ขึ้นสวยงามผมพามาดูตรงนี้ เนี่ยฤดูฝนมันดีแบบนี้ครับ ต้นไม้มันก็สวย พอดูแล้งก็ มันก็ แห้งแล้งมันก็ไม่สวยเนี่ยจัด เนี่ยมาวางเป็นมุมๆมันก็สวยไปแทรกๆไว้ เนี่ย เศษไม้ หรือว่าตอไม้ที่ผมไปเจอมาผมก็ยกมา เนี่ยมาวางแล้วก็ปลูก ไอ้สับปะรดสีแปะลงไปพวกนี้เอ็กเมีย เนี่ยก็ประมาณนี้ครับทำไปเรื่อยๆตรงนี้ก็เหมือนกันเนี่ย วางไว้มันสวยเนี่ยปลูกต้นอะไรเปอร์ให้มา เนี่ยเอามาลงตรงนี้ เนี่ยวางครับก็สวยวางก็มัดแปะๆไว้ ดูไปครับ เนี่ย วางไว้ ขุดดินลงไปนิดเดียวไม่เยอะเพราะมันปลูกไม่ดีเดี๋ยวมันเน่า ก็จริงๆก็ไอ้มันวางไว้อะแม่มันล้มก็ใช้งานได้แล้วครับพวกนี้ เนี่ยผมก็เอามามัดไว้กับต้นหมากผู้หมากเมียเนี่ยมัดไว้ มันก็สวยนะครับ เป็นไม้พวกนี้เป็นไม้อิงอาศัยอะรากอากาศ ก็วางไปอันนี้ก็เหมือนกันนี่เนี่ยวางไปทั้งเอ็กเมียทั้งมีหญ้ามีวัชพืชเอาออกถอนออกนะ เนี่ยครับ ก็สวยเนี่ยมีเอ็กเมีย นี่มีดอกแล้วครับมีดอกอันนี้ทิเลนเซียแปะไป ทิเลนเซียเห็นไหมครับแปะ มันก็สวยงามเนี่ยทิเลนเซียแปะ เป็นต้นปาล์มเนี่ยปาล์ม ก็ใส่ไว้ครับถือว่าเป็นไม้อิงอาศัยเนี่ย ผมมาแปะมัดไว้ รวมๆ ก็ เนี่ยมีพวก อะไรอะ ว่านหางจระเข้เนี่ยเอามาวางไว้ อันนี้ก็นิเกีย ก็ใส่เนี่ยพวกนี้ก็อากาเว่ต้นเล็กๆก็สวยนะครับเนี่ยแปะไป วางไปมันก็สวยของมันเอง เนี่ยอันนี้ก็ผัดใส่เนี่ย ก็แปะเอามาดูตรงนี้ต่อเนี่ยครับ เนี่ยวางไว้เฉยๆนะไม่มีอะไรครับ บางทีก็วางมันล้มก็เอาไม้มา ประคองไว้ มาเสียบประคองไว้แม่มันล้ม แล้วเสร็จแล้วมันออกรากมันก็อยู่ได้เนี่ยติเลนเสียบเนี่ยมัดไว้เฉยๆครับเนี่ยเอาพวก เชือกไนล่อนมามัดๆหน่อยๆเนี่ย อันนี้พวกเขาเรียกว่าอิวเด้ เนี่ยผมมามัดไว้ครับเนี่ย ไอ้กล้วยไม้เป็นไม้อากาศเหมือนกัน ก็มามัดไว้ก่อนเนี่ยเอาเชือกมามัดเสร็จแล้วมันก็เอาออกทีหลังก็ได้ เพราะมันรากมันยึดกับต้นหมากแล้วเนี่ยกำลังออกดอกอยู่ ไอ้นี่ก็เจนินียี่เอ็กเมเจนินียี่ออกดอกสวย เนี่ยผมแปะฮัตลิตเติ้ลฮับ เห็นไหมครับเนี่ย นีโอต้นมันเริ่มเลย ต้นใหญ่ ดูฝ่ามือผมใหญ่ขนาดไหนคิดดูฮะเนี่ยครับ เนี่ยมัดอิวเด้ไว้อย่างเงี้ยเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ย มันรก ผมก็เอาไอ้ ทำสปริงเกอร์นะครับท่อน้ำเนี่ยเมื่อก่อนผมปลูกเป็นสวนป่ามองไม่เห็นอะแต่ตอนนี้ก็รื้อสวนป่าเดี๋ยวก็ตัดพวกสปริงเกอร์ออกหน่อยมันเตี้ยๆถ้ามันจะเห็น ฟ้ามันจะไม่สวยเนี่ย อันนี้เหมือนกันซื้อตอไม้มา เป็นซีกอะไรมันพังมาไอ้มันเป็นซีกมามันผุมันพังมาแล้วก็เลื่อยมาซีกหนึ่งเลยผมก็ซื้อเนี่ย เอาสับปะรดสีมาวางเนี่ยติเลนเซียด้วย เนี่ยครับ คือผมว่าเราอย่าไป ยึดหลัก ที่มันเป็นสูตรสำเร็จเยอะ สวนของเราก็ของเราเราจัดแบบเรา เราไม่รู้ยมแบบเราเราก็ทำแบบเราเนี่ยครับเนี่ย ก็ทำไป แปะแปะด้วยนะครับแปะแปะลงไป วางลงไป มีติเลนเซีย มีนีโอมินิวางเป็นกอสวยครับเนี่ย เอาเชือกมามัดไว้ก่อนพอมันติดดีแล้วก็ค่อยเอาออก ครับ เนี่ย นี่ครับสวยๆเนี่ยครก ปูซื้อมาจากจตุจักรเนี่ยเอามา เอาสับปะรดมาวางไว้เสียบไว้อันนี้ไม่ได้มัดมันก็ติดงอกรากขึ้นมาแล้ว ยิ่งดูฝนเนี่ยโอ้โหมันจะงอกรากติดสวยมาก เนี่ยครับ ดู เอาสับปะรดเนี่ยตอไม้เนี่ยสุมๆลงไปสับปะรดมัดสุมๆไปรกมั่ง โล่งมั่งเนี่ย แล้วตอนสุดท้ายถ้ามันรกเกินเราก็ต้องตัด แยกหน่อไปปลูกที่อื่นบ้าง เนี่ยทิวลิปก็มีเนี่ยทิวลิปเห็นไหมดอกสวย <laughs> ก็ทำไปเนี่ยดอกทิวลิปแทรกกับสับปะรดสีแทรกกับพวกมอนเตล่า อะไรอะว่านหนองจระเข้ เนี่ยหลายพันหลายชนิดนะแปะๆลงไปเนี่ยครับ มัน เนี่ยตรงนี้ เห็นไหม มีโอ่งมีอะไรเนี่ย สับปะรดสีพออยู่ในที่ร่มอ่ะ มันจะเขียวใบมันจะยาวหน่อยมันไม่สวยแต่เราก็ปล่อยมันมันจะโดนแดดทุกต้นมันเป็นไม่ได้จากนั้นมันก็ใบยาวมั่งใบสั้นมั่ง ให้ธรรมชาติมันดูแลกันเอง อันนี้จริงๆเนี่ยเป็นบ่อบำบัดนะครับเนี่ย เป็นบ่อบำบัดอยู่หลังห้องน้ำ ผมก็เนี่ยเอาตอไม้มาวางแล้วสับปะรดสีมา แปะๆกับตอไม้เห็นไหมฮะเราแทบไม่รู้เลยว่ามันเป็นบ่อเปลอะหรือว่าบ่อบำบัด นี่ครับ เนี่ยเอามัดไป มัด เนี่ย ไม่มัดหรอกตรงนี้มันมีโอ่งเขียว ผมก็เอาติลันเซียมาวางไว้ข้างโอ่งเขียว แล้วก็น่าจะติดแล้วครับนี่ ทำกันอยู่แบบนี้วันๆนะครับ จัดไปเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยผมก็เอาสับปะรดสีมามัดกับต้น ชิงชัน <laughs> ผมพ่อมาเรียกมางอกมา แล้วก็เนี่ยชิงชันเนี่ยต้นพวกเนี้ยนีโอพวกนี้ปกติมันจะแดงชมพูสวยไม่มีเขียวแบบนี้แต่ที่เป็นแบบนี้มันอยู่ในที่ร่มพออยู่ที่ร่มมันก็เขียวและใบยาวแต่ถ้าเราอยากให้มันปกติเราย้ายไปลงอันที่แดดมันก็สวย แต่ว่าเราก็ปล่อยเป็นธรรมชาตินะครับมันจะยาวมันจะสั้นมันก็สวยสวยแบบธรรมชาติของมันอยู่ เนี่ยครับผมมัดไว้ มัดไว้กับต้นพยุงเนี่ย นี่พวกอะไรอะ ไม้เลื้อยเลื้อยขึ้นไปต้นไม้ดูดิเลื้อยขึ้นไปปล่อยมันเลื้อยไป แล้วต้นนี้ก็จันผา มันล่มเกิน แล้วก็มันก็เอียงมาฝั่งนี้ผมก็เอาไม้มาค้ำไว้เนี่ย ไม้มาค้ำไว้ ก็ มันสวนนี่ยังไงก็จัดไม่เสร็จนะครับ แต่เราก็จัดไปเรื่อยๆมันก็ดีของมันเอง <laughs> เนี่ย ก็ไม่รู้อธิบายยังไง มันก็ ของเดิมๆแต่เรามาปรับมาปรุงใหม่ เนี่ยตรงนี้ ครับมาปรับมาปรุงใหม่ มาทำให้มันดีขึ้น ดูฝนเราก็ให้มันคลึ้มให้มันเขียวชอุ่มไป เอาต้นไม้มันแทรกเข้าไปแต่พอดูร้อนปุ๊บเนี่ย มันก็เหี่ยวเฉาบางต้นมันก็ตายไป เราก็ปล่อยมันไปแล้วก็เรามาเสริมนิดๆหน่อยๆต้นไม้ที่เป็นเมนเนี่ยส่วนใหญ่มันไม่ตายหรอกครับแต่ไม้ที่คลุมดิน พวกเนี้ยมัน จะตายไปในฤดู ร้อนอ่ะแต่ฤดูฝนเนี่ยมันจะติดทุกต้นเลยมันสวยงามมันฤดูฝนเนี่ยสวยทุกต้น ที่มันมีปัญหาบางทีไม้มันไม่ชอบน้ำมันอาจจะตายบ้าง เนี่ยผมก็ไม้ด่าง เมื่อก่อนเนี่ยผมเคยฝังดินนะมันจะตายแต่นี่ผมวางไว้เฉยๆวางตั้งกระถางอะหลังจากนั้นมันจะมีรากงอกขึ้นมาแล้วมันก็ไต่ต้นไม้ลงไป เนี่ยครับ ก็แบบนี้ นี่ปาล์มเจ้าเมืองตรัง ก็สวยนะหลายต้นอยู่ปาล์มเจ้าเมืองตรัง นี่ก็ พวก อะไร เข็มขาวเข็มป่าเนี่ยพอมันเหี่ยวไปมันจะเป็นแบบนี้ครับ มันจะมีกลิ่นหอมนะครับหอมฉุนๆ บางคนก็บอกว่าฉุนบางคนก็บอกว่าหอม ก็แล้วแต่ไม่ว่ากันนี่ ดู สวยนะครับนี่ดอกขาวให้ดู กำลังปลิดอกออกมาใหม่ สวยงาม <laughs> สวยงามไม่รู้ว่าผมชอบของผมแบบเนี้ยมันต้องสวย นี่ อันนี้ก็ปาล์มเอาต้นไม้ใส่ยัดเข้าไป ครับมัดไปมันก็สวยแต่มันถ้ามันไม่ไหวจริงๆมันรกเกินไปเราก็แยกหน่อเราก็แต่งได้ เพราะสวนป่าเนี่ย จัดปุ๊บมันจะให้เหมือนเดิมทุกอย่างเป็นสมบูรณ์แบบทุกอย่างมันเป็นไม่ได้ครับเป็นไปไม่ได้เลย เราก็แต่งของมันไป เดือนเดียวมันก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วแต่ภาพรวมมันก็เหมือนเดิม มันก็ได้ผังของมันเหมือนเดิม แนวก็เหมือนเดิมแต่รายละเอียดเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมแน่นอน ฉะนั้นเราก็ อะไรอ่ะค่อยว่ากันไปสวนมันจัดไม่เสร็จหรอกครับ ทำไปเรื่อยวันนี้ถูกใจพรุ่งนี้ ไม่ถูกใจ เราก็ต้อง ปรับปรุงแก้ไขกันต่อไป ยังไงดีอ่ะวันนี้แค่นี้ก็แล้วกัน โอเคนะครับ แค่นี้สวัสดีครับ